สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาสังคมศึกษากับครูเจนนะคะสำหรับเรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้เป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องภัยพิบัติในประเทศไทยนะคะ ที่มีชื่อว่าสึนามินั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องภัยพิบัติเกี่ยวกับสึนามินะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอธิบายลักษณะทางกายภาพกับภัยพิบัติทางธรรมชาติสึนามิได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนสังเกตสถานการณ์การเกิดสึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ข้อที่สาม นักเรียนสนใจศึกษาเรียนรู้และรู้จักการสังเกตปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและเตรียมความพร้อมเพื่อรู้จักการแก้ไข และป้องกันภัยจากธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สึนามิหมายถึงอะไรนะคะ สึนามิก็คือคลื่นทะเลขนาดใหญ่นะคะ ที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว และมีพลังมาก จะมีความสูงมากขึ้นเมื่อเคลื่อนเข้าหาฝั่งนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสาเหตุของการเกิดสึนามิกันบ้างนะคะ ว่าการเกิดสึนามิเนี่ยจะมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะหนึ่งเลยก็คือแผ่นดินไหวใต้พื้นมหาสมุทร ข้อที่สอง การปะทุของภูเขาไฟใต้มหาสมุทรอย่างรุนแรงนะคะทำให้มวลน้ำได้รับการสั่นสะเทือนและยกตัวนะคะ เคลื่อนเข้าสู่ฝั่งอย่างรวดเร็ว ต่อไปการสังเกตสถานการณ์การเกิดสึนามินะคะ หนึ่ง ระลอกคลื่นในทะเลก่อตัวเป็นกำแพงขนาดใหญ่ สอง ระดับน้ำในทะเลมีปริมาณลดผิดปกตินะคะ ต่อไปเรามาดูการเตรียมความพร้อมรับมือสึนามิกันบ้างนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือสึนามินะคะ ข้อที่หนึ่ง จะต้องมีระบบการแจ้งเตือนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อที่สอง รู้จักสังเกตสิ่งบอกเหตุก่อนเกิดสึนามินะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสิ่งบอกเหตุเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สาม ฝึกซ้อมแผนการอพยพ ข้อที่สี่ การจัดตั้งสถานที่เก็บน้ำสะอาดไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ข้อต่อไปประชาชนในพื้นที่ศึกษาเส้นทางการอพยพนะคะ สุดท้ายสร้างสิ่งปลูกสร้างที่แข็งแรง หลีกเลี่ยงการสร้างใกล้ชายหาดหรือว่าชายฝั่งทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สิ่งบอกเหตุก่อนเกิดสึนามินะคะว่าเราจะสังเกตได้จากอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราสังเกตพฤติกรรมของสัตว์นะคะ ถ้าไม่ปกติเช่นฝูงนกขนาดใหญ่บินทั่วท้องฟ้าเนี่ยแสดงว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเกิดขึ้น ข้อที่สองนะคะ เราจะรู้สึกถึงแผ่นดินไหว ข้อที่สามนะคะ ระดับน้ำทะเลลดลงนะคะ ซึ่งเราจะสามารถนะคะ ติดตามข่าวสารจากช่องทางต่างๆนะคะ แล้วก็ประกาศเตือนภัยนะคะ แล้วก็สังเกตป้ายเตือนในพื้นที่และปฏิบัติตามนะคะ ต่อไปเรามาดูผลกระทบจากสึนามิกันบ้างนะคะสำหรับผลกระทบจากสึนามิเนี่ยข้อที่หนึ่งทำให้ทรัพย์สินอาคารสิ่งก่อสร้างเสียหายนะคะ ข้อที่สองทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะ ข้อที่สามสูญเสียทรัพยากรทางทะเล อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็มีปะการังป่าชายเลน พวกนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูผลจากสึนามิในประเทศไทยกันนะคะสำหรับภาพที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ เป็นภาพข้อมูลดาวเทียมรายละเอียดสูงบริเวณหาดกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบ ระหว่างการก่อนเกิดสึนามิและก็หลังเกิดสึนามินะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือของเราที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะคะ คือภาพวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นภาพก่อนเกิดสึนามินะคะ ส่วนภาพทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ คือภาพของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเกิดหลังจากการเกิดสึนามิใช่ไหมคะ อ่า เราจะเห็นเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะคะ เรา เราจะเห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ ทำให้สึนามิที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยจะทำให้ชายฝั่งเสียหาย อาคารเสียหายใช่ไหมคะเนี่ย จากภาพการเกิดก่อนการเกิดสึนามิเนี่ยจะมีถนนอาคารบ้านเรือนอ่าอยู่ริมชายฝั่งทะเลใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเกิดสึนามิเนี่ยอาคารเสียหายภาพเหล่านั้นก็ได้หายไปใช่ไหมคะ มีชายฝั่งที่เสียหายนะคะ เป็นจำนวนมาก ต่อไปนะคะเรามาดูการปฏิบัติตนหลังเผชิญภัยสึนามินะคะหนึ่งเลยจะต้องติดตามข่าวสารจากทุกช่องทาง ข้อที่สองให้ออกห่างจากอาคารที่ได้รับความเสียหาย ต่อไปนะคะเรามาดู การปฏิบัติตนต่อกันนะคะข้อที่ข้อต่อไปก็คือ หากว่าอยู่บนเรือนะคะให้แล่นออกไปสู่ทะเลลึกเพราะความรุนแรงของคลื่นจะน้อยกว่านะคะถ้าหากว่ายน้ำอยู่เนี่ยให้มองหาสิ่งสิ่งยึดเกาะนะคะเช่นท่อนไม้แล้วก็ว่ายออกไปสู่ทะเลลึกให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราอยู่บนบกนะคะให้หนีขึ้นที่สูงที่มั่นคงแข็งแรงเช่นภูเขาหรือว่าตึกนะคะ แล้วก็ให้ออกจากบริเวณชายหาดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะ สึนามิเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลายระลอกนะคะและก็เกิดนานเป็นชั่วโมงนะคะจึงไม่ควรรีบ จึงไม่ควรรีบขึ้นฝั่งนะคะให้รอประกาศจากหน่วยงานราชการว่าคลื่นสงบแล้วถึงจะ ลงมาจากที่สูงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดสึนามิกันบ้างนะคะสำหรับพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดสึนามิเนี่ยเป็นพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลนะคะตามแนวรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกในมหาสมุทรนะคะเช่นชายฝั่งของประเทศรอบวงแหวนภูเขาไฟนะคะซึ่งบ้านเราก็จะมีชายฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งชายฝั่งทะเลอ่าวไทยแต่ว่าฝั่งที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดสึนามิและก็ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือฝั่งอันดามันนะคะเพราะว่า ฝั่งอันดามันเนี่ยจะไม่มี เกาะแก่งที่ว่ากั้น กั้นอยู่ก่อนที่จะถึงประเทศไทยนะคะแต่ว่าเหมือนกับฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะมีพวกเกาะฟิลิปปินส์พวกนี้นะคะกั้นอยู่ถึง เกิดสึนามิ ฝั่งนี้นะคะแต่แต่ก็จะทำให้ความรุนแรงนะคะ น้อยกว่า ที่เกิดฝั่งอ่าวไทยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ภัยสึนามิที่เกิดในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะซึ่งเกิดจาก แผ่นดินไหวใต้น้ำนะคะก่อให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่บริเวณ นอกชายฝั่งด้านตะวันตกของเกาะสุมาตรานะคะประเทศอินโดนีเซียนะคะเคลื่อนเข้ามายังภาคใต้บริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันของไทยนะคะซึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบก็จะมีทั้งหมดหกจังหวัดนะคะซึ่งได้แก่จังหวัดภูเก็ตพังงาระนองกระบี่ตรังและสตูลนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ได้อธิบายเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติในประเทศไทยที่เราเรียกว่าสึนามิกันไปแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ทำความเข้าใจนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปตอบคำถามในใบงานวิชาสังคมศึกษานะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำงานด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ